بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมรายการถ้อยคำแห่งกำลังใจอยู่ในขณะนี้ อัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรขอบคุณต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับความโปรดปรานของพระองค์ที่พระองค์นั้นทรงมีต่อพวกเรา ความโปรดปรานของพระองค์ที่มีต่อเรานั้นนับคำนวณไม่ได้ในความโปรดปรานที่พระองค์มีดังนั้นแล้วในฐานะที่เป็นผู้ที่มีศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเราได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องทำการสรรเสริญขอบคุณต่ออัลลอฮฺกับความโปรดปรานต่างๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงมอบให้แก่พวกเรา พี่น้องที่มีศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ ชีวิตของเราในดุนยานี้แน่นอนเหลือเกินว่ามันหนีไม่พ้นในเรื่องที่เราจะต้องพบเจอกับบททดสอบต่างๆในชีวิต แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเมื่อเราเจอกับบททดสอบต่างๆในชีวิตของเราแล้วเรามีวิธีการในการที่จะจัดการในการที่จะแก้ไข เยียวยาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่เป็นบททดสอบในชีวิตของเราได้อย่างไร มนุษย์เมื่อเจอกับบททดสอบก็มีหลากหลายพฤติกรรมด้วยกัน บางคนเจอบททดสอบ อดทนต่อบททดสอบและขอบคุณต่อบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดขึ้นกับเขา มนุษย์ประเภทนี้ก็มีอยู่ให้เห็น หรือบางคนเจอบททดสอบเข้ามาในชีวิตเขาก็กลด่าบททดสอบนั้นไม่พอใจกับบททดสอบนั้นรู้สึกไม่ดีกับบททดสอบนั้นไม่ขอบคุณกับสิ่งที่เขานั้นได้รับที่เป็นบททดสอบนี่ก็มีคนจำพวกนี้ในโลกหรือในสังคมของเราเช่นเดียวกัน ในฐานะที่เราเป็นผู้ที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนเหลือเกินว่าเราจะต้องอยู่ในบุคคลที่เป็นจำพวกแรก เมื่อเราเจอกับบททดสอบจำเป็นสำหรับพวกเราที่เรานั้นจะต้องอดทนกับบททดสอบต่างๆเหล่านั้น เพียงแค่อดทนกับบททดสอบต่างๆที่เราเจอนั้นมันยังไม่เพียงพอ อดทนแล้วขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอดทนและสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับบททดสอบต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเราด้วยนี่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญสำหรับชีวิตของผู้ศรัทธาทุกคน อดทนอย่างเดียวดีไหมดีแต่จะดีกว่านั้นคือเมื่ออดทนแล้วให้เราสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับบททดสอบที่เรานั้นกำลังประสบอยู่ นี่คือวิถีที่ผู้ศรัทธานั้นควรที่จะต้องสำนึกและก็ต้องนำเอามาเป็นแนวทางปฏิบัติในชีวิตของเขา เพราะพวกเราทุกคนหนีไม่พ้นในแต่ละวันที่จะต้องเจอกับบททดสอบ จะมากจะน้อยไม่ใช่ปัญหา แต่อยู่ที่ว่าเราจะเผชิญหน้ากับบททดสอบเหล่านั้นอย่างไรในแต่ละวัน และหนึ่งในวิธีที่จะทำให้เรานั้นผ่านพ้นหรือเผชิญกับบททดสอบได้นั่นก็คือความอดทน ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยนะครับความอดทนจึงเป็นขุมทรัพย์หนึ่งของสวรรค์ วันนี้ผมหยิบยกคำพูดของท่านฮัสซันอัลบัสรีรอฮิมะฮุลลอฮ์มาพูดคุยกับพี่น้อง เกี่ยวกับเรื่องของความอดทน เพื่อที่จะให้ถ้อยคำนี้เป็นถ้อยคำแห่งกำลังใจให้กับพวกเรา ในการที่จะให้เรานั้นมีพลังมีกำลังในการที่จะฝึกฝนตัวเองให้เรานั้นเป็นบุคคลที่มีความอดทนอดกลั้นต่อสิ่งต่างๆที่เรานั้นประสบพบเจอ ท่านฮัสซันอัลบัสรีรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่า ความอดทนเป็นขุมทรัพย์หนึ่งจากขุมทรัพย์ต่างๆของสวรรค์ และแท้จริงแล้วมนุษย์นั้นจะพบกับความดีทั้งหลายด้วยการอดทนเพียงชั่วครู่ นี่คือสิ่งที่ท่านฮัสซันอัลบัสรีได้กล่าวเอาไว้ และเป็นคำพูดที่ทำให้เราได้รับประโยชน์อย่างมากมาย ความอดทนเป็นขุมทรัพย์หนึ่งจากขุมทรัพย์ต่างๆของสวรรค์ และแท้จริงแล้วมนุษย์นั้นจะพบกับความดีทั้งหลายด้วยการอดทนเพียงชั่วครู่ พี่น้องครับ ความอดทนนั้น อยู่ในสถานะที่สำคัญในศาสนาอิสลามเป็นอย่างมาก ถ้าเปรียบเปรยแล้วก็ความอดทนก็ประหนึ่งดังกับศีรษะ นะครับที่เป็นส่วนสำคัญที่มีอยู่ในร่างกายของเรา หากไม่มีการอดทนไม่มีความอดทนแล้วเนี่ยก็เปรียบประหนึ่งดังกับศีรษะร่างกายของเราไร้ซึ่งศีรษะ นั่นหมายความว่าถ้าร่างกายของเราไร้ซึ่งศีรษะแล้วเนี่ยความสมบูรณ์มันก็จะไม่มี ความสมบูรณ์มันก็จะไม่เกิด ความอดทนจึงเป็นสถานะที่ยิ่งใหญ่ที่สูงส่งมากในอิสลาม ไม่มีศรัทธา สำหรับบุคคลที่ไม่มีความอดทนโอ้โห นั่นหมายความว่าความอดทนนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญสำหรับพวกเรา ความอดทนนั้น จะทำให้เราไม่กล้า ที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่มันเป็นสิ่งที่เป็นความชั่วร้าย เป็นสิ่งที่จะนำพาไปสู่สิ่งที่ไม่ดีเพราะเมื่อเรามีความอดทนอดกลั้น เราจะอดทนอดกลั้นในการที่จะไม่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และความอดทนอดกลั้นนั้นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้ศรัทธาทุกคน หรือเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์ทุกคนเลยก็ว่าได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะลิร็อบบิกะฟัสบิร และสำหรับองค์อภิบาลของเจ้าแล้วมุฮัมมัดเอ๋ยฟัสบิรดังนั้นเจ้าจงอดทน หรืออีกอายะหนึ่งที่อัลลอฮ์บอกว่าวัสบิรฟะอินนัลลอฮะลายุดีอุอัจรันมุฮซินีน และเจ้าจงอดทนเถิดมุฮัมมัด เพราะแท้จริงแล้วอัลลอฮ์จะไม่ทรงทำให้รางวัลของผู้อดทนนั้นเสียหายหรือสูญหายไป อัลลอฮ์จะไม่ทรงทำให้รางวัลของคนดี สูญเสียหรือสูญหายไป นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอาน วัสบิรและเจ้านั้นจงอดทนเถิด นี่เป็นสำนวนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ คำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอัลกุรอานถือว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความสำคัญบ่งบอกถึงความจำเป็นที่บ่าวนั้นจะต้องปฏิบัติ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้ให้เรานั้นได้มีความอดทนอดกลั้น และเมื่อคนใดก็ตามแต่ที่อดทนอดกลั้นเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะไม่ให้ความดีของเขา สูญหายไป อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบแทนสิ่งที่ดีให้กับบรรดาบุคคลที่ทำความดีทั้งหลายและแน่นอนว่า ความอดทนอดกลั้นนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งจากความดี พี่น้องครับในชีวิตของเราอย่างที่ผมได้บอกไปในตอนต้น เจอทั้งสิ่งดีเจอทั้งสิ่งไม่ดีในชีวิตในแต่ละวันก็เจอสิ่งดีและสิ่งไม่ดีในชีวิตเจอคนดีเจอคนไม่ดีในชีวิตทั้งหมดทั้งมวลนี้ถือได้ว่าเป็นบททดสอบทั้งสิ้น ความดีที่เราได้รับก็ถือว่าเป็นบททดสอบ ทรัพย์สินเงินทองที่เราได้รับที่เรามองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยมันก็คือบททดสอบในชีวิตของเรา สิ่งที่ไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตนั่นก็คือบททดสอบในชีวิตของเรา ดังนั้นแล้วสถานะของผู้ศรัทธาเวลาที่เขาได้รับสิ่งที่ดีเขาจะต้องทำยังไงล่ะครับ ผู้ศรัทธาเมื่อประสบกับสิ่งดีประสบกับสิ่งที่เขาพึงพอใจ จำเป็นสำหรับเขาที่เขาจะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ศรัทธาเมื่อประสบกับสิ่งที่ไม่ดีก็จำเป็นสำหรับเขาที่เขานั้นจะต้องอดทนต่อสิ่งนั้น นี่คือวิถีของผู้ศรัทธา ได้รับสิ่งที่พอใจ ได้รับสิ่งที่ดีมาในชีวิตขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบพบเจอกับสิ่งที่ไม่ดีก็อดทนต่อสิ่งที่ไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตของเรา นี่คือวิถีของผู้ศรัทธา ดังนั้นแล้วความอดทนนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะมาขจัด ความเศร้าโศกเสียใจ ขจัดความกังวลใจ หรือมาขจัดสิ่งต่างๆที่มันคอยที่จะทำให้จิตใจของเรานั้นย่ำแย่ ความอดทนนี่แหละครับจะมาขจัดสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้เป็นอย่างดี และเมื่อเราอดทนแล้วเนี่ยเราจะได้รับอะไรบ้าง เราก็คงจะเคยได้ยินไม่น้อยนะครับเวลามีคนมาให้กำลังใจเราหรือเวลาที่เรานั้นให้กำลังใจคนอื่น เวลาที่เราบอกเขาว่าอดทนสิอดทนเถอะ มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่คนคนนั้นย้อนกลับมาถามเราอดทนแล้วได้อะไรล่ะทำไมฉันต้องทนด้วยทนไปทำไม นี่คือคำถามของคนที่เขาอาจจะยังไม่รู้ถึงความประเสริฐ และคุณค่าของการอดทนไม่เป็นไรครับ วันนี้ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราอดทนแล้วได้อะไรบ้าง ถ้ามีคนถามกลับเรามาแบบนี้เวลาเราให้กำลังใจเขาหรือเวลาเราบอกกับเขาว่าอดทนนะและเขาถามกลับเรามาว่าอดทนแล้วได้อะไร นำเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับไปบอกกับเขาว่าเราอดทนแล้วนั้นเราได้รับอะไรบ้างจากการที่เรานั้นมีความอดทน ประการแรก ผู้ที่อดทนนั้นจะได้รับผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าอินนามายุวัฟฟัสซอบิรูนะอัจรอฮุมบิฆอยริฮิซาบ แท้จริงบรรดาผู้อดทนนั้นจะได้รับการตอบแทนรางวัลของพวกเขาอย่างสมบูรณ์โดยไม่ต้องคำนวณนับ คือนับคำนวณ สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนไม่ได้ ผลบุญของบุคคลที่มีความอดทนอดกลั้นนั้นมหาศาลเป็นผลบุญที่สมบูรณ์แบบคิดคำนวณไม่ได้แสดงว่าไม่มีลิมิตในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ผลตอบแทนกับบุคคลที่เขานั้นมีความอดทนอดกลั้น พี่น้องครับนี่คือผลของการที่เรานั้นมีความอดทนเมื่อเราอดทนอดกลั้นเราจะได้รับผลตอบแทนอันยิ่งใหญ่จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านซุฟยานอัสซอรีรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้บอกว่า แท้จริงแล้วผลตอบแทนของคนที่อดทนนั้นก็ขึ้นอยู่กับปริมาณความอดทนของเขา เจอกับบททดสอบเขามีปริมาณความอดทนมากขนาดไหนผลตอบแทนก็ตามนั้น เจอกับบททดสอบมีความอดทนอดกลั้นกับบททดสอบนั้นเป็นอย่างมากผลตอบแทนก็มากทวีคูณ เจอกับบททดสอบมีความอดทนน้อยก็ผลตอบแทนในความอดทนนั้นก็น้อยลงไปตามความอดทนที่คนคนนั้นมี ประการต่อมาเมื่อเราอดทนแล้วเราจะเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์รัก วัลลอฮุยุฮิบบุสซอบิรีนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ และอัลลอฮ์นั้นพระองค์ทรงรักบรรดาผู้ที่มีความอดทนอดกลั้น เมื่อเราอดทนอดกลั้นกับบททดสอบต่างๆที่เราเจอเราก็จะเป็นหนึ่งในบุคคลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรัก ประการต่อมา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอยู่กับคนที่มีความอดทนอดกลั้นเป็นการเฉพาะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าวัสบิรู อินนัลลอฮะมะอัสซอบิรีน และพวกท่านทั้งหลายนั้นจงอดทนเถิดแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงอยู่กับบรรดาผู้ที่อดทนอดกลั้น นั่นหมายความว่าเมื่อเราอดทนกับบททดสอบที่เราเจอ สิ่งที่เราจะได้รับประการที่หนึ่ง ก็คือผลตอบแทนอันมหาศาล ประการที่สองเราจะเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์รัก ประการที่สามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอยู่กับเราเป็นการเฉพาะและพระองค์นั้นก็จะทรงช่วยเหลือผู้ที่อดทนอดกลั้น นี่คือสิ่งที่เราจะได้รับจากความอดทนของเราที่เรานั้นพยายามในการที่จะอดทนอดกลั้นกับปัญหากับอุปสรรคกับสิ่งต่างๆที่เราเจอ เราจะได้รับสิ่งต่างๆเหล่านี้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน พี่น้องผู้ที่มีศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ เราและท่านทั้งหลาย จะพบกับความดี ทั้งหลายได้ด้วยกับการที่เรานั้นอดทนเพียงชั่วครู่ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์